สวัสดีครับกับผมนายณพัฒน์ ชัยพัฒน์ครับ ชื่อน้องบาสนะครับก็ เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2547 นะครับปัจจุบันก็มีอายุ 17 ปีนะครับก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับโรงเรียนคูเต่าวิทยาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับผมเป็นคนที่ใส่ที่เป็นกันเองนะครับเข้ากับผู้คนได้ง่ายนะครับและก็ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับคติประจำใจของกระผมก็คือไม่มีสิ่งไหนนะครับที่ทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจและพยายามครับ ปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทานนะครับก็คือครับผมนะครับเป็นเด็กดีนะครับมีวินัยนะครับคุณครูในโรงเรียนนะครับได้เห็นถึงความรู้ความสามารถนะครับและก็การเป็นจิตอาสาของผมนะครับซึ่งคุณครูก็ได้พูดกับผมนะครับว่า บาสครูจะส่งบาสนะผมก็ในตอนแรกผมก็มีความรู้สึกว่า พอได้ยินชื่อว่ารางวัลนักเรียนพระราชทานผมก็ตั้งใจเลยครับว่าผมจะต้องทำมันให้ได้และก็วันนี้นะครับผมก็ทำมันประสบความสำเร็จแล้วและผมก็เชื่อว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้าผมก็จะทำมันให้ดีที่สุดครับ การประเมินทั้ง5ด้านนะครับด้านใดนะครับที่กับผมสามารถทำได้ดีที่สุดนะครับซึ่ง ทั้ง5ด้านของกับผมนะครับผมก็เชื่อว่าทุกๆด้านผมก็ทำ มาอย่างดีที่สุดทั้ง5ด้านนะครับเพราะ อะไรจึงทำให้ผมภาคภูมิใจนะครับ การที่ผมนะครับได้เป็นนักกีฬานะครับและก็ได้ไปแข่งขัน กีฬามากมายนะครับได้รางวัลชนะเลิศมาบ้างรางวัลรองชนะเลิศมาบ้างนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับและก็ภาคภูมิใจที่สุดก็คือการที่ผมได้นำความรู้ความสามารถทางด้านกรีฑาของกระผมนะครับไปฝึกสอนให้กับน้องๆนะครับทั้งที่โรงเรียนนะครับ และก็ที่บ้านนะครับในหมู่บ้านของกระผมเองซึ่งทำให้น้องๆเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับและก็ไม่ยุ่งกับยาเสพติดครับจึงทำให้ผมได้ภาคภูมิใจและก็ได้ปลูกฝังคุณธรรมให้กับน้องๆด้วยครับความภาคภูมิใจนะครับที่ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานนะครับก็คือการได้รับรางวัลพระราชทานนะครับก็เป็นเกียรติยศอันสูงสุดของชีวิตนะครับและก็เป็นเกียรติแก่วงตระกูลของกระผมนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณครูที่โรงเรียนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่คอยช่วยเหลือของกระผมมานะครับทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ กระผมรู้สึกดีใจนะครับและก็ซาบซึ้งนะครับในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลนี้และผมก็เชื่อว่ากับผมจะต้องเป็นเด็กดีของสังคมนะครับของคุณพ่อของคุณแม่และอนาคตข้างหน้าต่อไปก็เป็นเด็กดีของประเทศชาติครับเรามีส่วนช่วยในการช่วยพัฒนาโรงเรียนในด้านใดบ้างและนำความสามารถของเราไปใช้ในโรงเรียนเพื่อพัฒนาโรงเรียนในรูปแบบใดนะครับ ก็จากที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับกับผมเป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะครับกับผมจึงได้ใช้ความรู้ความสามารถนะครับของการเป็นนักกรีฑาเนี่ยสนับสนุนนะครับไปฝึกสอนน้องๆในโรงเรียนนะครับทั้งที่ โรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กที่สุดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลาสตูลนะครับซึ่ง มีจำนวนนักเรียนนะครับในอดีตนะครับก็ 96 คนนะครับแต่ปัจจุบันก็104 คนนะครับซึ่ง 96 คนเนี่ยนะครับก็ บางคนนะครับก็เล่นกีฬาไม่เป็นบ้างเล่นกีฬาเป็นบ้างนะครับแต่ว่ากับผมเนี่ยได้ใช้ความรู้ความสามารถนะครับไปฝึกสอนให้กับน้องๆที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วฝึกเพื่อให้เกิดความเป็นเลิศนะครับในด้านกรีฑาและก็กีฬาอื่นๆในชนิดอื่นๆเพื่อให้น้องๆได้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับรางวัลนะครับมากมาย นะครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือความชนะใจตนเองนะครับและก็ทำเพื่อโรงเรียนด้วยครับบุคคลที่ผมนำมาเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตทางด้านการเรียนนะครับและความสามารถพิเศษคือใครอธิบายนะครับก็คือถ้าพูดถึงด้านการเรียนนะครับก็คือคุณครูต้นนะครับนายวันเฉลิมวุฒิวิศิษกุลนะครับก็คือคุณครูต้นเนี่ยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมนะครับทางด้านการเรียนการใช้ชีวิตต่างๆนะครับและก็ในด้านความสามารถพิเศษนะครับก็คือผมได้มีแรงบันดาลใจนะครับและมีไอดอลนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็คือโรนัลโดเนี่ยจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับแต่ผมใช้ความ ผมเห็นถึง ความสามารถพิเศษของเขาก็คือการเป็นนักกีฬานะครับจากที่เขาเนี่ยเริ่มจากศูนย์นะครับจนตอนนี้เขาสามารถเป็นนักกีฬาระดับโลกได้ก็เพราะว่าเขามีความพยายามนะครับมีความขยันมุ่งมั่นและอดทนเป็นอย่างมากนะครับการที่ผมได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานนะครับ ก็เป็นรางวัลนะครับและก็เป็นเกียรติยศเป็นความภาคภูมิใจที่สุดของกระผมและครอบครัวนะครับซึ่งกระผมจะต้องรักษาความดีนะครับ ให้เป็นเหมือนอย่างเดิมนะครับก็คือณภัทรก็คือณภัทรเป็นอย่างเก่านะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะครับเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อตัวผมเองนะครับในอนาคตเพื่อคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยนะครับรอดูนะครับ พวกเราอยู่นะครับและก็เพื่อคุณครูนะครับที่คอยปลูกฝังนะครับ ทั้งด้านการเรียนนะครับการใช้ชีวิตนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ มีคำแนะนำอะไรให้น้องๆนักเรียนที่อยากเดินนะครับตามรอยเพื่อได้รับรางวัลพระราชทานบ้างนะครับก็ให้น้องๆนะครับเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทีนะครับต่อพ่อแม่นะครับต่อคุณครูต่อผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็น้องๆจะต้องขยันนะครับอดทนนะครับมุ่งมานะนะครับ ถ้าเราในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราท้อนะครับก็อยากให้ดูคนข้างหลังเอาไว้ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับเขาเหนื่อยกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่าเพื่อเราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราท้อนะครับก็อยากให้ดูคุณครูนะครับที่ พยายามนะครับถึงแม้ว่าคุณครูเขาอาจจะไม่ใช่พ่อแม่เหมือนเราจะไม่ใช่อยู่กับเราตลอดเวลานะครับแต่คุณครูจะคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็ส่งให้เรานะครับถึงฝั่งฝันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากฝากน้องๆนะครับที่จะ ดำเนิน เดินตามรอยของพี่ๆที่ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานนะครับก็อยากบอกกับน้องๆว่าสู้ๆนะครับขยันอดทนมุ่งมั่นนะครับแล้วก็สักวันจะเป็นวันของน้องครับขอบคุณครับ
เขาเนี่ยได้น้อมนำนะครับนำพระบรมราโชบายต่างๆรวมถึงพระบรมราโชวาทนะครับต่างๆของในหลวงทั้งสองพระองค์นะครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเห็นได้ชัดนะครับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะครับน้องเขาเนี่ยได้ ช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สมัย มัธยมต้นนะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้มัธยมปลายแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าน้องเขาเนี่ย ได้ ช่วยเหลือพ่อแม่ในการทำมาหากินนะครับในทุกเช้าเนี่ยเขาก็จะ เดินทางนะครับลงเรือนะครับไปหาปลาไปเก็บไซนะครับเก็บกุ้งในทะเลสาบสงขลานะครับก่อนที่จะมาโรงเรียนนะครับในทุกเช้าคำว่ายึดมั่นในคุณธรรมเนี่ยเราสัมผัสได้ว่ามันฝังลึกลงไปในจิตใจของเขานะครับฝังลึกลงไปในจิตใจของเขาแล้วก็เขาเนี่ยได้แสดงออกมาผ่าน นะครับผ่านวิถีชีวิตนะครับผ่านการใช้ชีวิตในโรงเรียนที่คุณครูสามารถมองเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีจิตอาสานะครับในกิจกรรมทุกๆอย่างในโรงเรียนเนี่ยถือว่าน้องบาสเนี่ยหรือนายณภัทรชัยพัฒน์เนี่ยเป็นแกนนำนะครับในการขับเคลื่อนนะครับในการทำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงวิชาการที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถซึ่งน้องเขามีอยู่มากมายนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของแรงนะครับคือพูดง่ายๆว่าหนักเอาเบาก็สู้ทำให้เขาเนี่ยมีผลการเรียนที่สูงนะครับที่สุดในโรงเรียนก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลเป็นต้นแบบของน้องๆหลายคนในโรงเรียนครับ ต้นแบบเป็นไอดอลนะครับของน้องๆหลายคนในโรงเรียนนะครับซึ่งถือว่าครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการนะครับในเรื่องของความสามารถด้านดนตรีในเรื่องของความสามารถด้านศิลปะนะครับในเรื่องของความสามารถด้านกีฬานะครับมีครบทุกองค์ประกอบนะครับถ้าเกิดว่าในภาษาทางการศึกษาก็เรียกว่า multiple intelligence นะครับมีความเป็นพหุปัญญาอยู่มากพอสมควรขณะเดียวกันครับเขามีภาวะของการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงเขามีภาวะผู้นำเชิงจริยธรรมครับที่สามารถพาน้องๆนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับในการทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความดีในการทำโครงงานคุณธรรมนะครับในการเป็นสภานักเรียน คุณธรรมนะครับโรงเรียนคูเต่าวิทยานะครับได้นำพานำกิจกรรมเหล่านี้นะครับมาพัฒนาโรงเรียนแล้วก็เผยแพร่นะครับในเรื่องของ ชื่อเสียงเกียรติยศของโรงเรียนเนี่ยให้แพร่หลายกระจายออกไปนะครับจากสิ่งที่ผมพูดมานะครับก็จะทำให้เห็นได้ว่าน้องณภัทรเนี่ย ครบเครื่องทุกองค์ประกอบนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยพูดว่าเขาคือความหวังของครอบครัวครับ เขาคือความหวังของโรงเรียน เขาคือความหวังของชุมชน แต่มาวันนี้ครับผมอยากจะบอกว่าเขาคือความภาคภูมิใจของครอบครัว เขาคือความภาคภูมิใจของโรงเรียน เขาคือความภาคภูมิใจของชุมชน และในอนาคตครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่าเขาคือความภาคภูมิใจ ของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ